สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่องวัยรุ่นสายแบกกันแล้วครับ วันนี้ก็จะพามาอัดจารบี นี่ครับแหนบ แล้วต้องมาเช็ดทำความสะอาดในตรงที่จะอัดก่อนนะครับ ถ้ามีฝุ่นมันก็จะอัดไม่เข้า เนี่ย จะใช้ตัวอัดแบบตัวนี้นะครับผม เห็นหรือเปล่า เข้าไป ก็ขัน โยกครับผม โยกไปเลย จนกว่าจารบี
แค่ให้แดงก็แดงออกมาเลย
โอเคครับ จารบีก็จะออกแล้วครับเนี่ย โอเคครับ ให้มันแลบๆหน่อยก็พอ ก็คลายน็อต คลาย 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 ดึง ตัวต่อไปครับผม อัดเลยครับ ตัวบนไม่เข้า ต้องเอาเบอร์ 8 มาไขออกแล้ว เบอร์ 8 ได้เอามาไหมเนาะเนี่ย แกแป๊บครับ ไม่ออกเลยครับ ตัน ตัวบนนี่ตัน ผมก็อัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เฉพาะบูทเหล็กเท่านั้นที่จะอัดได้นะครับ บูทธรรมดาอัดไม่ได้นะครับ เป็นบูทยาง อันนี้ของผมเป็น ตรงเตงสลักเหล็กนะครับ จะอัดจารบีเพื่อไม่ให้มันดังนะครับ เพราะรถคันนี้มันบรรทุกหนักครับ ถ้าใครตรงเตงธรรมดาก็ อัดไม่ได้นะครับ จะเป็นบูทยาง ประมาณนี้ เรียบร้อยแล้วครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามช่องวัยรุ่นสายแบกด้วยครับผม วันนี้ก็จะมารีวิวอย่างนี้ครับผม สวัสดีครับ